ต้นข้าวกับของเล่นวะ ของเล่นชิ้นโปรดครับ เอา มีใครแย่งมาเล่นอยู่คนเดียวน่ะ เล่นอยู่ตัวเดียวน่ะใครแย่งของเล่นชิ้นโปรดเขาเนี่ยครับ โอ้ คือจีตาลายเนาะพ่อแม่เนี่ย เจ้า แย่งได้ไหม เล่นอะไรลูก ไปแล้ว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  โอ้ยหนวกหูอ่ะเฮ้ย ไปไหนอ่ะ ของเล่นนะ อย่ามาแย่งผมนะอย่ามาแย่งผมนะ เจ้า เอา ไปไหนอ่ะ เฮ้ยอย่าเสียมาแย่งนะเอาหายไปใช่ปะ อยู่นี่ เออนะ แย่งกันนะ แย่งมาหน่อยกันนะ อาจารย์ โอ้ย โอ้บ่ได้เจอแก้วไม่ซ่อนหลายมือนะ อ่ะโอ้สนุกจังเลยอ่ะ สนุกอยู่ตัวเดียวเลยอ่ะ ไปไหนละ เฮ้ คือฟินแต่ว่า ไม่เล่นอยู่ไกลรถอีพ่อนี่คือฟินแต่ว่า แก้วไม่ซ่อนมาได้เล่นมาหลายมือแล้ว โอ้ย งับ เหยียบแล้วก็งับงับแล้วก็เหยียบ งับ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 ตึงงับตึงงับตึงงับอย่างนี้นะ สิงับตึงงับตึงเนี่ยงับงับแก้ว เหนียวว่าแขวบ่ เหนียวเบิ่งด้วยแขวกับแก้วไหนเหนียวกว่ากัน บ่ขาดบ่ขาดเอา นี่พ่อซอยแน่ซอยแน่ อย่าเบิ่งอย่างเดียวแม่ล่ะซอยแน่เลย คือเหนียวแต่ว่า เฮ้ยแก้วอื่นขาดแล้วเด้อป่านนี้ แก้วไม่ต้นไม่ย่อมขาดเลย คือเหนียวเชียวว่า อูสิกัด มาเบิ่งว่าแขวกับแก้วอันไหนสิเหนียวกว่ากัน มาเบิ่งครับเบิ่งครับพี่น้องครับ เบิ่งครับ ต้นข้าว หนูสบายใจแบบนี้ก็เอาแบบนี้เลยแล้วกันนะ ถ่ายคลิปกันแบบนี้แหละ ถ่ายแบบจ้อๆถ่ายแบบมุมกว้างให้พ่อๆแม่ๆดูหน่อย ครับ เรียนมองไหนบ่เรียนครับ เรียนอยู่ตูดรถนี่นะครับ มึงยามึงยาเหนียวบันไดเหนียวบันได โอ้ยว้ายเอาสายฟ้าอยู่หน้าฟาดจักบาทสะบ่ แก้วนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย รองเท้าเดี๋ยวไม่ได้ใส่นานแล้ว โอ้ยเอ้ยเอ้ย เหนียวเฉียวว่า อย่ามาเบิ้งข่อย อย่าเบิ้งข่อยหันหลังให้เลย เดี๋ยวข่อยกัดแตกก่อน เฮ้ย พ่อบ่ซอยไว้ทายอย่างเดียว บ่ซอยเลย อ่ะหนูกัดเลยเอาที่สบายใจเลยลูก ถ้าหนูสบายใจแบบนี้ก็เอาแบบนี้เลยลูก ไง คือเมื่อยแต่ว่ากัดจังได้มันก็บ่ขาด กัดจังได้มันก็บ่ขาดเนี่ย คือสิยอมแพ้วะ ยอมแพ้ก็สิเสียชื่อหมา หน่อยหมาต้นเขาเด้เนี่ย จึง แก้วลอยไปแล้วแก้วลอยไปแล้วลอยไปอีกแล้วอ้าว มุดเข้าไปเอาเลยลูก เฮ้ย เนี่ยมุดเข้าไป มุดมุดมุดมอบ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  มอบ มันเข้าบ่ได้ดิอีพ่อ อีพ่อนี่ สวยนี่สวยนี่โอ้ยตายตายตาย อึ๊บอึ๊บ เงี้ยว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 กักกึ๋ง หนีละหนีละ เอาหนีละ เงียบเงียบโอ้ยโอ้ย เอาเอาเข้าไปอีกแล้ว เอา โอ้ยต้นข้าวสะดวกมองนี่ครับ สะดวกมองนี่ครับมอสะดวกหญ้าเทียมครับ โอ้ หนูจะ งับทั้งคลิปแบบนี้เลยลูก เฮ้ พ่อๆ แม่ๆ ครับ หนวกหูบ่ครับ ต้นข้าวก็เริ่มเมื่อยแล้วครับ กัดจั่งใดมันก็บ่ขาดครับ มันบ่ยอมขาดเลยครับ เดี๋ยวสิขอไปวางแผนใหม่ก่อนนะครับ ว่าสิใช้วิธีใดให้มันขาดง่ายๆ เนี่ยครับ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ต้นข้าวนี่ด้วยครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ ข่อยพยายามขนาดนี้ครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็บ๊ายบายเด้อครับ สวัสดีครับ เอ้ รอบ่ครับ ข่อยรอบ่ ข่อยก็ว่าเติบหนึ่งอยู่เด้ล่ะ หูตั้งๆ จังซี้ เงียบ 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 ไปแล้วเด้อครับ ไปอีหลีเด้อครับ